ข่าวร้อนแรงในสนามการเมืองไทยที่ทุกสายตาจับจ้องพรรคเพื่อไทย พท.กำลังจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.รอบ 2 จำนวนถึง 24 คนในวันนี้เองและนี่เป็นโอกาสทองที่จะเห็นใบหน้าใหม่ๆที่อาจพลิกโฉมการเมืองของเราคุณคิดว่าจะมีใครบ้างที่มาจากสายเลือดเดิมหรือเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ที่สดใส แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือการโชว์ตัว 10 ชื่อสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร ซึ่งรวมถึงบุคคลที่มีประวัติโดดเด่นอย่างแมน-เกศปรียา-ธนกรและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันบอกเล่าถึง ยุทธศาสตร์ของพรรคในการครอบคลุมทุกมุมเมืองหลวง จากรายงานของทีมข่าวเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมเวลา 10.00 น.นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยร่วมกับนายสงเทียนทองเลขาธิการพรรคจะเป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเป็นทางการในการเปิดตัวเหล่าผู้สมัครกลุ่มนี้ซึ่งเป็นการต่อยอดจากงานเปิดตัวรอบแรกที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมซึ่งนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแนวทางการเคลื่อนไหวของพรรคอย่างชัดเจน สำหรับว่าที่ผู้สมัครที่จะถูกนำเสนอในวันนี้ล้วนเป็นตัวแทนจากพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน 10 คนโดยมีชื่อเสียงโดดเด่นเช่นนายแมน เจริญวัลย์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอบ.บึงกุ่มซึ่งลงสมัครในเขตบึงกุ่มนางสาวเกศปรียาแก้วแสนเมืองอดีตโฆษกพรรคเพื่อชาติซึ่งเป็นหนึ่งในพรรคพันธมิตรและนายธนกร เลาหพงชนะอดีตผู้สมัครสสในเขตสวนหลวงประเวศที่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยว่าจะลงสมัครในเขตใดแม้ว่าจะเป็นการโฟกัสที่กรุงเทพมหานครแต่พรรคก็ไม่ได้ละเลยภูมิภาคอื่นโดยเฉพาะภาคอีสานเช่นการเตรียมส่งผู้สมัครไปในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อทดแทนนายโกศล ปัทมะสสนครราชสีมาของพรรคเพื่อไทยที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยและนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นแตกแยกเพราะการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่ามันสะท้อนถึงความผันผวนทางการเมืองจริงๆหรือเป็นแค่การปรับสมดุลพลัง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องการเมืองสสย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นผู้แทนประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งเพื่อเสนอกฎหมายและตรวจสอบรัฐบาล ดังนั้นการเปิดตัวเหล่านี้จึงเป็นเหมือนการวางแผนเกมรุกของพรรคเพื่อไทยในการส่งผู้เล่นหลักมายืนหยัดในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าคุณสามารถจินตนาการได้ว่าการมีบุคคลอย่างนายแมนที่มีประสบการณ์ในท้องถิ่นอาจช่วยแก้ปัญหาจราจรหรือสิ่งอำนวยความสะดวกในบึงกลุ่มได้อย่างตรงจุดหรือนางสาวเกศปรียาที่เคยเป็นเสียงของพรรคพันธมิตรอาจนำเอาความคิดใหม่ๆมาผสานกับนโยบายพรรคเพื่อไทยเพื่อสร้างความเชื่อมโยงที่กว้างขึ้น แต่มาถึงจุดที่อาจทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างรุนแรงบางคนอาจมองว่าการเปิดตัวนี้แสดงให้เห็นพรรคเพื่อไทยกำลังพยายามรวบรวมนักการเมืองเก่าเพื่อรักษาฐานเสียงเดิม ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจเห็นเป็นโอกาสในการอัปเดตทีมด้วยความสดใหม่คุณเห็นด้วยกับมุมมองไหนหรือคิดว่าการย้ายทีมของนายโกศลเป็นสัญญาณบอกใบว่าการเมืองไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่การเปลี่ยนพรรคเป็นเรื่องปกติเชิญแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราคุยกันอย่างสร้างสรรค์และเรียนรู้จากมุมมองที่แตกต่างกัน